สวัสดีค่ะทุกคน ถึงเวลาคนแก่ ตื่นขึ้นมาไม่มีอะไรมากนะคะ บ้านเนี้ยมีใบไม้ร่วง กับรอลูกค้าเข้าเช็คอินอย่างเดียว ฤดูนี้แบบชิลๆค่ะ ปีนี้พอตั้งแต่เปิดมาเราก็ไม่ไปไหนเลยนะ อยากจะอยู่กับบ้านทั้งปี ก็รู้สึกว่า เขาเปิดหน้ากากกันแล้วนะที่เกาะพะงันเนาะ ขอพูดเสียงไวๆไกลๆหน่อยนะ อาจจะเสียงไม่ดีเนาะ ขอทำงานแป๊บหนึ่ง ทำหน้าที่ ของเจ้าบ้านที่ดี เตรียมรอรับลูกค้าเข้ามาเช็คอินอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ เช้าเช้า อากาศเช้าของเราก็แบบนี้ละค่ะ บนเกาะพะงัน ก็แวบวับแวบวับสักน้อยหนึ่งเนาะ นี่โอ้ย โอ้ย สวัสดีหนึ่งคนค่ะ